โอ้โห เดินทุ่งนาเหรอคะ เป็ดกาบกาบกาบโอ้โห เดินเก่ง เดินเก่ง สวัสดีค่ะ น้องมีตังมาเดินทุ่งนานะคะ โอ้โห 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 เดินเก่งมากเลย โอ้โห เอาเดินกลับ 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 เดินกลับ โอ้โห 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 คนสวยไปไหนคะ
เอาไปเก็บข้าวก่อน
น้องมีตังอ้าว
นั่นมันหญ้าลูก
ยาลูกนั่นมันยา นั่นมันยานั่นมันยาลูก
ข้าวข้าวต้นข้าวเนี่ยนี่นี่มีมีรวงข้าวอยู่
อืมตะวันลง
อ่ะ
นี่ไปตังนี่ นี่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 
มานี่เดินมาหาพ่อแล้วมา
นี่นี่นี่
เดินมา เดินมา โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อืม
โอ้โห คันนะ โอ้โห เก็บข้าวนะคะ เก็บข้าว เอาบาดมือ